ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอช้างเผย หนึ่งราศีเตรียมรับทรัพย์เดือนเมษายน หมอช้างเปิดดวงเมษายน เข้าสู่เดือนเมษายนเต็มตัว หลายคนต่างรีบเช็คดวงในเดือนนี้ในด้านต่างๆ เพื่อเป็นเรื่องเตือนในการใช้ชีวิต ซึ่งช่วงนี้มีหนึ่งราศีที่เตรียมรับทรัพย์ ส่วนจะเป็นราศีของใครนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่นคือชาวราศีกันค่ะ เตรียมรับทรัพย์ ดวงการเงินมหาอุดในเดือนนี้ ดวงการเงินแข็งแรงมาก มีพลังแข็งแกร่งในรอบปี การเงินคลี่คลาย ต้องย้ำว่าไม่ใช่เรื่องโชคลาภ แต่เป็นเรื่องรายได้ การเงิน ปิดการขายได้ มีข่าวดีเรื่องการเงิน แต่มีรายจ่ายคนรอบตัวมาก ญาติพี่น้อง คู่ครอง ต้องวางแผนให้สมดุลกันค่ะไม่งั้นเงินจะหมดไป การงานต้องเจอคนเยอะ อาจไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง คนเรียกหา ต้องจัดตารางชีวิตให้ดีๆ หรืองานที่เจอคนเยอะอยู่แล้ว เช่น ต้องไปประชุม สัมมนา ก็จะช่วยแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวได้ค่ะ ดวงความรัก ชุลมุน จริงๆมีเสน่ห์ แต่ต้องไปโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ